ซันจากบล็อกของอาทิตย์ครับนะก็เดี๋ยวเพิ่งไหว้สิ
ไม่ได้ว่าตบมือตบมือ
อ๋อโอเค วันนี้เราจะมารีวิวกล้องของชาวบ้านนะเพราะเราไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ก็อันนี้น้องคริสซี่ค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ มีการไหว้แบบจริงจังนะสวยงามนะคะ ชื่อคริซซี่นะคะ ก็ปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยมีอาชีพเป็นอยู่ที่ GDH ค่ะทำหนังอยู่เนอะ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วการถ่ายภาพนี่ก็คือเป็นงานอดิเรกงานยามว่างงานสนุกสนานนั่นเอง
ครับ โอ้แต่ถ่ายสวยมากเลยไง
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะมาอวดลูกชาย
นี่ จ้าหัวลูกชาย
<laughs> ลูกชายตลอด
ก็วันนี้จะมารีวิวตัว Contax T2 นะ ซึ่งมันเป็นกล้อง compact ที่มันเกรด High End นะ compact มันก็จะมีหลายแบบก็คือแบบ compact ทั่วๆไปกดง่ายๆแต่ว่า compact ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยคือมันปรับอะไรได้เยอะกว่าปกติซึ่งจริงๆแล้ว Contax เนี่ยมันเป็นแบรนด์เยอรมันนะแต่ว่าตอนที่ตัวนี้เกิดเนี่ยมันเป็นที่ญี่ปุ่นแล้วอายุมันนี่ก็คือจริงๆแล้วมันถูกผลิตปี 90 รู้ไหมเนี่ยว่าปี 90 เหรอ
เนี่ย อันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ยแต่ว่าอายุใกล้เคียงกับพี่เหมือนกันนะเนี่ยโถลูก
โอ้
อุตส่าห์เรียกว่าลูกตั้งนาน
เรียกว่าพี่แล้ว
ใช่
จริงๆแล้วแบบแบรนด์ Contax เนี่ยยาวนานมากนะน่าจะแบบพอๆกับ Leica แหละคือเป็นคู่แข่ง Leica มาตลอดเลยจนกระทั่งแบบยุค 80 น่ะก็คือญี่ปุ่นซื้อแบรนด์มากลายมาเป็นของ Kyocera ตอนยุค 80 สีจริงๆเขามีเยอะมากเลยนะ
ใช่ก็แสดงว่ามีสีทองด้วยสีดำด้วยตอนนี้ก็ปล่อยขายกันในราคาที่แบบ
อ๋อมีสีทอง อ๋อ แพงมาก
โหดมาก
อันนี้เขาเรียกสีแชมเปญ
อืม
อะไรอ่ะโทษ
ราคาได้
พี่เปมฮัลโหลพี่เปมไม่ทันแล้วเราจะขอพี่เปมถ่ายในร้านพี่เปมไงขอบคุณมากพี่เปมเดี๋ยวโปรโมทร้านให้
ตอนที่ซื้อมานี่จะประมาณ3ปีได้แล้วมั้งคะ 3-4 ปีอะไรอย่างงี้มั้งตอนนั้นน่ะกำลังจะขึ้นแต่แบบว่ายังไม่ค่อยมากก็อยู่ที่ 14,000
3 ปี โอ้ยเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แต่ตอนนี้เห็นในตลาดก็จะเป็นแบบ22,000 21,000อะไรอย่างเงี้ยเนอะพอเราซื้อขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบ
ขึ้นตลอด
ใช่เพราะว่ามันมีความป๊อปของแบรนด์อะไรบางอย่างหนึ่งเลยก็คือรูปทรงที่สวยกว่ากล้อง compact อื่นๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีดาราที่ใช้เป็นแบบว่าเซเลบต่างประเทศด้วยเซเลบคนไทยไม่ใช่ไม่ใช่พวกอะไรนะอย่างกีโกะก็ใช่หรือว่าเราจะเห็นภาพเช่นโซเฟียคอปโปล่าใช้น่าจะเป็น
คริสซี่ อ๋อ
T3 อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อเล็กเซอร์ชุงใช้อย่างเงี้ยใช่
ถึงเลนเดี๋ยวเปิดก่อน
ปลืด
ปึ๊บนี่โอ้โห นี่หล่อขึ้นมาเลย มันก็จะเป็นแบบเลนส์แบบ ยืดหดยืดหด
ใช่
ก็ตัวนี้จะใช้เลนส์ Carl Zeiss ซึ่งเนี่ยแหละมันคือเป็นจุดแข็งของมันเลยไอ้เลนส์ Carl Zeiss เนี่ยก็คือแบบสมัยก่อนมันก็คือเป็นคู่แข่งของ Leica มาตลอดสมัยที่เป็นเยอรมัน จริงๆแล้วเนี่ยยุคเดียวกันเนี่ยคู่แข่งของมันก็คือ Leica Minilux ยุคเดียวกันแล้วก็สเปคใกล้เคียงกันมากๆแต่สำหรับพี่พี่ก็ให้ตัวนี้เหมือนกัน
อืม
<laughs> พี่ชอบตัวนี้มากกว่าเลนส์ Carl Zeiss เนี่ยมันจะให้ character ที่แบบคมใส มันจะไม่เหมือน Leica คือ Leica มันจะแบบ
อืม
contrast เยอะกว่าจัดกว่า
อ๋ออันนี้ถามเลยค่ะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันสามารถ control เรื่อง contrast ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่คือการวางชิ้นเลนส์การฝนชิ้นเลนส์อะไรมันมีผลหมดเลย
อืมคือไม่ได้อยู่ที่แค่ฟิล์มอย่างเดียวที่จะให้สีแบบไหนแต่ว่าเรื่องของความ
ไม่เลย ไม่เลย
contrast ที่มาตั้งแต่ในตัวเลนส์แล้ว
ใช่ใช่เป็นจุดสำคัญเลยการเก็บ dynamic ต่างๆอะไรเงี้ยคือมันมาตั้งแต่ตัวนี้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยข้อดีของมันคือพี่เป็นคนที่ไม่ชอบแบบจัดมากอ่ะพี่ชอบแบบกลางๆซึ่งตัวเนี้ยมันให้
ค่ะ
character ที่สบายตากว่าระยะเลนส์มันก็จะเป็น38มิลส่วนตัวพี่พี่จะเป็นคนชอบกว้างประมาณ35ซึ่ง38ก็โอเคพี่ถือว่าใกล้เคียงแล้วก็ f มันจะเป็น 2.8 ซึ่งก็ถือว่ากว้างพอประมาณ
อืม
ไม่เลวร้ายข้อดีของตัวนี้เนี่ยที่มันเรียกว่าเป็นพรีเมียมเลยนอกจากวัสดุก็คือมัน ปรับอะไรได้เยอะคือมันเป็นโหมด Aperture Priority ก็คือมันปรับนี่นะปรับ F ได้รูรับแสง แล้วก็กล้องก็จะคำนวณ shutter speed
ที่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันง่ายมาก มันเหมือนกับว่ามันเหมาะสำหรับการเป็น
อืมอืม
point and shoot มากเลยในการที่แบบว่าแค่หยิบขึ้นมาแล้วมันก็แบบปุ๊บ
อืมอืมอืม อืมอืม
ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าที่ไม่ได้เก่งมากใช่ไหมคะเราจะแบบว่าไม่ได้มีทักษะในการที่จะแบบมาคำนวณให้รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชอบความที่แบบว่าหยิบมาปุ๊บแล้วพร้อมถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมมาอืม อืมอืมอืม คือมันจะยืดหยุ่นตรงเนี้ยได้เยอะมากสมมติว่ากล้องคอมแพคปกติก็คืออาจจะกดเลยปรับอะไรไม่ได้ในบางสถานการณ์ที่เราไม่ได้ต้องการแบบนี้มันก็จะทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยทำได้แล้วก็การที่สำหรับพี่นะการที่มันปรับอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีรู้สึกว่ามันให้
ค่ะ
character และ feeling เหมือนกล้องโปร
จริงปรับที่เลนส์อย่างนี้เนาะเท่มาก
ใช่ใช่รุ่นอื่นส่วนใหญ่มันก็จะปรับตรงนี้หรือแบบมีจอให้แบบเลือกอะไรเงี้ยข้อดีอีกอันนึงก็คือตรงนี้เลยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พี่ชอบมากก็คือมันเป็น auto focus แล้วก็ปรับให้เป็น manual ได้
ทุก
นี่ระยะใกล้สุดคือ 0.7 ซึ่งเวลาปรับเนี่ยเวลาหมุน manual เนี่ยข้างในมันจะบอกระยะไปด้วย มันเป็นไฟกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ๋งมากเลยเพราะพี่เป็นคนที่แบบพี่เป็นคนแบบชอบ snap
สายสตรีทนี้ใช่ไหม
สาย snap เงี้ยมันจะมานั่ง auto focus เนี่ยไม่ทันจริงมันยังไม่เหมือนสมัยนี้ที่มันเร็วมากเนี่ยมันก็จะแบบวืดวาดวืดวาดหลุดพอใช้อันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็กะได้เลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
คนกำลังจะเดินมาตรงนี้เราก็แบบหมุนไปหาเลยปุ๊บกดเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบสะดวกมากแล้วก็การที่มันอยู่ตรงนี้มันง่ายไงบางรุ่นเนี่ยของพี่ใช้คลาสตัวของ Fuji มันต้องกดลึกเลยกดเข้าไปในอันเนี้ยกว่าจะปรับได้แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบปื๊ดไปเลยแล้วก็อันนี้เป็น EV บวกลบก็คือแบบเพิ่มแสงให้มากกว่าที่วัดได้บวกลบอย่างละ2ซึ่งไอเนี้ยแหละมันทำให้แบบเหมือนกล้องโปรข้อดีมันก็ทำอะไรได้เยอะมากทีนี้มาถึงคริสตี้ว่าแบบชอบอะไรในตัวนี้บ้าง
อันแน่นอนอย่างแรกรูปลักษณ์
อ่า
ซึ่งแบบคือมันเป็นแบบ love at first sight เหมือนกันนะตอนที่เราเห็นแล้วคือแบบเฮ้ยมันไม่ธรรมดาอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านี้เราก็แบบเออเราก็เห็นพอแบบว่าพวก compact อะไรอย่างนี้มาใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่าแบบเออตัวเนี้ยคือมันสวยมันมีความแบบว่าคือดูเท่ถือไปไหนก็ดูดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันแบบว่าการใช้งานที่มันแบบมันง่ายมากอะแล้วคุณภาพภาพซึ่งมันออกมาแล้วคือแบบหลายหลายครั้งมาก คือยอมรับว่ามันมีวืดใช่ไหมคะมันมีแบบ
ใช่
พลาดว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่บางอันวืดก็ปล่อยมันไปแล้วอันที่ไหนที่แบบยิงเข้าแล้วเราแบบมี moment ที่เรารู้สึกว่าโหขนลุกอะแบบมันดีมากเรื่องแบบถ่าย portrait คนการได้เห็นความแบบชัดลึกชัดตื้น ซึ่งกล้อง compact ทั่วไปมันจะให้ไม่ได้
ใช่
ก็จะรู้สึกว่าแบบเกือบใกล้เคียง
ใช่ใช่
ความแบบกล้องรุ่นอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถ
ที่โปรโปร
ใช่ใช่ภาพที่ให้มาคือแบบโอ้โหเราแบบหลงรักเลยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบ investment ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกหนักไปไหมน้ำหนักไม่เลย
ไม่เลยมีความหนาบ้างคือซี่เป็นผู้หญิงมั้งคะก็เลยแบบว่ามันอาจจะแบบในกระเป๋าไม่ได้คนจะบอกแต่ผู้ชายก็จะบอกว่าเฮ้ยมันใส่ในกระเป๋าได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของซี่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นกับเล็กมากแต่รู้สึกว่าน้ำหนักมันกำลังดีไม่เบาเกินไปชัตเตอร์เงียบมากหลายๆคนที่ลองไปใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบตกใจว่ามันแบบนี่ถ่ายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างที่จะแบบโอกาสมือลั่นเมื่อไปโดนแบบปึกอะไรอย่างเงี้ย
มีลั่นไหม
ซี่ยังไม่ลั่นเพราะว่าชิน
อ๋อ
แต่ว่าคนอื่นที่แบบว่าเอาไปเราแบบเฮ้ยลองแบบเอาปึ้งไปแล้วอะไรเงี้ย
มันลึกมากไหม
ไม่ไม่
ไม่นะขอถ่ายรูปนะ อ๋อ
มันจะเบามากเลยเนาะ พอไปใช้พวกแบบ SLR ใช่ไหมคะมันแกรกเลยอะการขึ้นฟิล์มทีนี้ก็ครืดออกมาทีนึงมันคือมันแบบมันดังแล้วก็มาเทียบกับแบบนี้คือโหเงียบ
เบาเบาคือความลึกมันจะมีจังหวะของการลึกคือ สมมติว่าเวลาเรากดพวกกล้อง auto มันจะมีแบบครึ่งหนึ่งเพื่อจะวัดแสงแล้วก็กดจึ๊บเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยจะบางกว่าที่พี่ใช้ คือไม่ลึกเท่า
ค่ะ
ซึ่งก็ข้อดีก็คือมันก็จะเร็วกว่า อย่างของพี่พี่รู้สึกว่ากดแล้วมันจะลึกหน่อยแต่พี่ชิน
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกสบายกว่า แล้วก็บางกว่าที่เคยใช้ Contax TVS จะเหมือนอย่างนี้เลย ใช่ คือแบบว่า
คล้ายๆกัน
พอหุบไปก็จะมีตัวปิด แต่ว่ามันจะเป็นซูมได้ เนี่ยข้อดีเขาก็คือคล้ายๆกัน แล้วก็พี่ว่าอันเนี้ยยัง touching ดีกว่า อันนั้นอาจจะลึกกว่านิดนึงอยู่ดี
เพราะจริงๆมันต่างจากมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเปิดด้านหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็น TVS 3 คือถ้าเกิดเป็น TVS มันคือแบบมีเลนส์ซูม
อ่า
ใช่
คือเป็นรุ่นที่อ่อนวัยกว่านี้หน่อยตามหลัง
พอๆกัน คือมันสมมติว่าอันนี้ออกมาปุ๊บก็จะมีคนที่ต้องการแบบมีเลนส์ซูมด้วย
ค่ะ
อยากได้เลนส์กว้างกว่านี้ แล้วก็ไปถึงระยะ 50 กว่าอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนั้น
ค่ะ
ซึ่งเลนส์มันก็จะใหญ่กว่า คือต้องเข้าใจแบบในยุคนั้นน่ะ มันเป็นยุคที่คนรู้สึกว่าเลนส์ fix อะคุณภาพดีกว่า ตัวนั้นมันเลยถูก คนก็เลยไม่ค่อยนิยม แต่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอะไรเงี้ย เวลาโฟกัสปุ๊บเนี่ยมันก็เวลามันล็อกมันก็จะเป็นไฟเขียวๆ ถ้าเกิดไม่เข้ามันก็จะเป็นกระพริบกระพริบนะส้มๆกระพริบกระพริบ ซึ่งระยะใกล้สุดประมาณ 70 เซนเมื่อกี้ที่
ถึงต้องถอยออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้พี่ถือก็น่าจะประมาณนั้น
แต่มันมีวัดให้ด้วยค่ะมันจะบอกนิดนึงด้วยว่าแบบว่าเออ speed shutter speed มันเซ็ตให้โอ่เคหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแบบว่าความประมาณการเรื่องของชัตเตอร์ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันก็จะขึ้นเลขถ้าเกิดต่ำกว่า1ต่อ30มั้งก็จะเป็นเหมือนเขียนว่าลิตรหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่ LT อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ใช่ไหม เออเออเออแล้วต้องระวังแล้วนะแบบต้องใช้ขาตั้งนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบอะไรอย่างนี้มันแบบมันยากมากเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยมันเหมาะสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะการเดินทางการพกพาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ อืมอืมอืม
น่าจะเรื่องของแบบถ้าเรื่องชอบ compare กับรุ่นอื่นก็แล้วกันเนอะเวลาเราเห็นT3ก็รู้สึกว่าอ๋อมันบางกว่ามันอะไรอย่างนี้กว่าอะไรเงี้ยมากกว่าที่เหลือก็เป็นเรื่องของความฝีมือตัวเองมากกว่าเรื่องความมืด
เออ อ๋อเออเออเออ โว้
เรื่องความมืดเนี่ยแบบว่าเรานึกว่ายิงเข้าแล้วพอไม่เข้านี่คือแบบแอบแฉเพื่อนคนที่รู้จักอะไรเงี้ยคือแบบว่าเขาเพิ่งซื้อตัวนี้มาค่ะ
เออ เออ ไม่เข้าหมดเลย
ไม่เข้า <laughs> มันก็จะ
โอ้โหกล้องเสียหรือเปล่า
ไม่เสียแต่คือแบบว่าแต่พอเข้าแล้วเขาก็พอใจมากๆมันก็จะแบบโหถ่าย
อ๋อ
portrait ออกมานี่คือแบบกิ้งเลยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมต้องใจเย็นๆนิดนึงไอ้กล้องเนี้ยต้องเข้าใจว่าบางทีคนสมมติว่ายังไม่ชินอ่ะจะชินกับ auto focus ของกล้องสมัยใหม่ให้เวลามันวืดวืดก่อน
อืมอืม แต่อย่างอื่นอะคือรู้สึกว่าดีมากแล้วชอบแล้วก็ถูกใจ
อืม อืม เดี๋ยวขอพี่ส่องข้างในก่อนนะ
เลยค่ะ
พี่จะแบบดูว่าข้อเสียที่พี่จะรู้สึก viewfinder ข้างในอ่ะพี่ว่าดีกว่า Minilux
ที่เขาบอกว่ามินิลักซิมันจะเล็กๆหน่อยป่ะคะใช่ไหมคะอืม
ใช่มันอึดอัด แต่ว่าตัวเนี้ยสบายสบายตากว่าสว่างกว่า
จริงๆแล้วมีอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมคะที่เขา compare กับตัวนี้ด้วยก็จะเป็นของ Nikon
Nikon 35 Ti ตัวนั้นมันจะหนักกว่านี้นะพี่ว่ามันเถอะทะกว่านี้แล้วก็โฟกัสช้ากว่านี้คุณภาพไม่ต่างแต่ว่าพี่รู้สึกว่าความเถอะทะของมันไม่ใช่ว่าเถอะทะที่มันใหญ่มันเถอะทะที่แบบฟังก์ชันในการใช้อ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
มันไม่คล่องตัวเท่าพี่ว่าอันนี้คล่องตัวกว่าแล้วถ้าให้เทียบกับ T3 อ่ะที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบอันนี้มากกว่าพี่รู้สึกว่าตำแหน่งในการวางต่างๆการใช้งานเนี่ยไอเนี่ยมันดูสะดวกกว่าสำหรับพี่อย่าง
อืม
manual focus อะไรเงี้ย T3 ก็ไม่ได้สะดวกอย่างนี้พี่ว่า T3 มันได้แค่ความเล็กอะ
ค่ะ
เวลาคนถามแบบ Minilux หรืออันเนี้ยพี่ก็จะแบบไม่ชอบ Minilux เลยโดยส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ข้อที่จะต้องเป็นห่วงก็คือตัวสายแพรรุ่นเนี้ยเพราะว่ามันการที่เปิดแล้วมันวืดวืดเนี่ยเลนส์อย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นปัญหาของกล้องประเภท
ค่ะ
auto การที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันก็เสื่อมไปตามเวลาถ้าเป็นสายแพรก็โชคดีไปก็ซ่อมได้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็จะชิบหายไว้ป่วง
ค่ะ อย่างแม้กระทั่งตัวซี่เองเนี่ยก็จะมีการ
เออ
fight กันบางทีเวลาเราเลือกเนี่ยค่ะเราก็จะเลือกแบบเฮ้ยอันเนี้ยดูดี
เออ เออ อืมอืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันเฮ้ยแต่ว่าถ้าเราไปเลือก Leica อย่างน้อยอ่ะ Leica บริษัทเขายังอยู่ต้องยอมรับก่อนว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือ Contax ไม่อยู่แล้ว
อืม อ่า อ๋อ อืม อ๋อใช่
ใช่ไหมคะคือแบบว่ามีความหวั่นใจมาก
ใช่ใช่
มีครั้งหนึ่งที่ทำตกด้วย
ว้า
โอ้ยหัวใจจะวายมาก
ว อืมแต่มันไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่มีไอ้ฝาเปิดแล้วก็ฟิล์มเจ๊งไปบ้างแต่ฟิล์มอะไรก็สวยดี
มันทนมาก เออพูดถึงฟิล์มก็เลยอ่านเสริมนิดนึงก็คือตัวเนี้ยมันเป็นอ่าน ISO แบบ DX Code Auto ซึ่งมันเป็นระบบที่นิยมในยุคนั้นก็คือแบบปรับอะไรไม่ได้นะ คือฟิล์มต้องมี DX Code อะที่ฟิล์มถ้าสมมติถ้าฟิล์มมันไม่มี
อืม
DX Code มันจะปรับให้เป็น ISO 100 หมดเลย แล้วก็จะแบบเราจะไปปรับ manual เองก็ไม่ได้ ซึ่ง T3 ก็เป็นนะ
แล้วฟิล์มแบบไหนที่ไม่มี DX code อะคะ
มันจะมีเช่นสมมุติว่าม้วนเอง roll เอง
อาพวก DIY สาย
อะไรอ่ย่างเงี้ย
DIY อะไรอย่างนี้อาจจะยากอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่ามันก็จะสามารถแปลง DX code ได้ก็จะมีวิธีของเขาเช่นเอาอะไรไปขูดให้มันเปลี่ยนเป็นโค้ดนั้นโค้ดนี้ก็มี
อ่า โอ้แต่นี่เรียกว่าเป็นสายลึกและ
ใส่ลึกใส่ลึก
สายจางอย่างเรา
<laughs> ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ก็ใช้ก็ พวก Fuji Kodak
ทำไมไม่เมนนี่
หรือเป็นแบบ agfa ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาพวกนี้ธรรมดา
แต่สายลึกก็ไม่น่าจะมาถึงขั้นนี้
ถ้า อุ้ยมันดีนะตอนพี่ใช้อ่ะก็ไม่มีใครรู้ว่าพี่ใช้ Leica หรือ Contax
โอ้ย
ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เออข้อเสียอย่างที่พี่ติดแฟลชมันจะทำงานในโหมด auto ทั้งหมดโหมด P
อืม ค่ะ
เท่านั้นคือไม่สามารถสมมติว่าพี่จะปรับรูรับแสงเองปรับ
อืม
F8 แล้วก็ยิงแฟลชด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้จริงเข้าใจแล้วเพราะว่ามันต้องแบบ
ไม่ได้ใช่ไหม มันอยู่
อย่างนี้มันจะอยู่ด้วยกันมันจะอยู่ช่องเดียวกันว่าแบบคุณจะเอาอะไรจะเห็นเป็นแบบว่าแฟลชให้เลือกสองแบบด้วยกัน
ใช่มันจะอยู่ด้วยกัน ใช่ใช่ อืม ก็คือแฟลชแบบ
กันตาแดงใช่ไหมคะ
กันตาแดงเออกับแฟลชธรรมดา
แต่ซึ่งว่าจริงๆแล้วคำถามที่แบบคาใจคนที่ใช้ Contax มันเป็นเรื่องของการซ่อมนะพี่ซัน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมมันคือแบบ
เป็นห่วง
ใช่มันคือการลงทุนจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้ยิ่งแต่ละรุ่นอ่ะราคาไม่ถูกแล้ว
อืม ใช่ใช่
<laughs> พี่ซันพอมีคำแนะนำไหมคะว่าถ้าเกิดว่ามัน
คือพี่ก็มีตัวหนึ่งที่ก็คือ Fuji Class Class มันจะมี S กับ W
ค่ะ
ตัวนี้มันผลิตปี 2007
อืม
ก็คือเรียกว่าเป็นกล้องฟิล์มตัวสุดท้ายของ Fuji เลย
อืมค่ะ
ก็ใหม่มากแล้ว
อืม
ก็ยังมีการพังและไม่มีอะไรเหมือนกัน
โอ้ย
ฉะนั้นไอ้การคือต้องทำใจตั้งแต่แรกว่าถ้าซื้อกล้องประเภท compact auto อะไรพวกเนี้ยก็คือมันมีโอกาสพังสูงแล้วพังปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีอะไรก็จบ
อืม
แต่ว่าด้วยอาการส่วนใหญ่ของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นอะไรที่หาไม่ยาก
อืม
ใช้อะไรสำรองสมัยนี้ได้
อ๋อคืออาจจะไม่ใช่แบบของแท้มาจาก
ไม่ใช่
ผลิตมาจาก Contax อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม่คะ
ใช ใช่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบกล้องสมัยนี้ก็มีอะไรเงี้ยก็เลย adapt ได้ซึ่งช่างก็คือตึกสะพานเหล็กอ่ะเออ
อืม เมกาพลาซ่าใช่ไหมคะอืม
สะพานเหล็กตรงชั้น5มีร้านที่ซ่อมได้อยู่แต่ว่า ไม่ต้องไปกลัวคือถ้าเกิดเราใจรักอ่ะ ช่างมันเถอะกล้องฟิล์มอ่ะจะตัวไหนมันก็พังได้ทั้งนั้นแหละ
คือจะเป็นตัวขนาดตัวใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าตั่วสุดท้ายของ Fuji
ใช ใช่ก็พัง
ยังพังได้และอะไรก็ไม่มีก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นแบบถ้าเราชอบเราก็ใช้ไปเถอะ
จริงๆจำได้แล้วที่จำได้แล้วค่ะว่ามันมีอีก alternative หนึ่งซึ่งคนเอาเป็น add on มั้งที่ไม่รู้ว่านี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมี ตัว
Data Back
Data Back ใช่ไหมก็จะเป็นสีดำที่มันจะนูนขึ้นมาข้างหลังตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ใส่วันที่ได้มันก็คือถอดฝา
ถ้าเปลี่ยนฝาอย่างเดียวเนอะใช่ไหมคะ
ใช่มันถอดได้เลยมันก็คือแบบมันเป็นฝา Data Back แล้วก็เปลี่ยนฝาสลับใส่
แต่แบบนี้แหละ
เออ option เล่นเยอะ Contax อะของเล่นมันก็คือแบบน่าเล่นไปหมดอะไรเงี้ยพี่ก็มีแบบพวกต่อออกแฟลชแยกได้
โอ้โหแต่อันนี้เหรอคะเอาข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยมันจะเป็นขาใช่ใช่ต่อนี้ปุ๊บมันจะเป็นขาออกมาก็
อ๋อ
ต่อแฟลชแยกได้อย่างงี้
ไปหามาจากไหนที่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เออ นี่พี่มีพี่ลองแล้วแบบโอ้เพราะพี่แบบชอบเล่นแฟลชอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อแสดงว่าพอเพิ่มตัว option ตัวเนี้ยมันก็ดีต่อตัว aperture เองที่เราสามารถ
ใช่
control ได้แล้วก็ช่างและไอ้ต
ใช่ ใช่
รงที่มันเลือกเป็น auto ให้เราตรงนี้
ใช่ใช่แต่มันก็จะแบบเกะกะหน่อยเพราะมันก็จะแบบมีอะไรไม่รู้เต็มเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไอ้ตัวเนี้ยจะมีปัญหาก็คือจริงๆก็แทบทุกตัวก็คือจอบอกตัวเลขบอกจำนวนฟิล์มที่ถ่ายอะไรเงี้ยมันบางทีถ้าชื้นก็คือแบบจะเสียเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเทคนิคแต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าไอ้นั่นพังอ่ะคือซ่อมไม่ได้คิดว่านะ
ตัวที่ เซียเคยเกือบอีกรุ่นหนึ่งแหละที่กะว่าจะซื้อแต่ว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยพังก็เลยเอ๊ะยังไงดีอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละคือถ้าเกิดเจ๊งรู้สึกจะเปลี่ยนไม่ได้อ่ะก็จบไปเลย
ของหนูลูก
ต้องระวัง <laughs> เออแล้ว
นี่เลย
ถามหน่อยว่าซี่ถ่ายมากี่ปีละ
เริ่มตั้งแต่ป๊อกแป๊กเลยนะก็นานอยู่เหมือนกันนะใช่ป๊อกแป๊กแบบกล้องที่เหมือนจะแถมกับอะไรมาสักอย่างใช่ไหมคะแล้วคือแบบ
ป๊อกแป๊กเลยเหรอ อ๋อเหมือนกล้องทอยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เออกล้องทอยในระดับหนึ่งเลยก็คือฟิล์มมันก็จะแลดูพังๆมันจะมีความยืดๆความเอียงๆนิดนึงเพราะว่ามัน
อ่า
roll มันไม่ได้สวยเป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
ก็ตั้งแต่มาเท่าไหร่อะ5-6 ปีอะไรอย่างงี้มั้งตอนนั้นที่ซื้ออะเพราะรู้สึกว่าเราชอบในความแบบว่าที่แบบใช้แล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าใช้แล้วทิ้งแม่งเปลืองว่ะ
อืมอืม อืม
ก็เลยไปซื้อกล้อง toy มาใช้เพื่อที่จะได้ใช้ได้ต่อแล้วไม่ต้องทิ้งก็ใช้ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชอบมากยิ่งขึ้นก็
เออเออ
up มาเป็น Olympus Trip นั่นแหละค่ะที่ 35
อืมอืมอืม อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบชอบกล้องฟิล์มแบบอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้น
ใช่แล้วความที่แบบสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคาดหวังแล้วมันออกมาแล้วมันดีอ่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ฟินนะนะจุด moment นั้นที่เราได้เห็นไฟล์ครั้งแรกคือฟินมากชอบแล้วคือความที่เราไม่รู้ความลุ้นความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ใช่อันนี้ก็เป็นเสน่ห์
แล้วมี ใช่เนอะมันไม่สามารถที่จะแบบกดรัวๆได้ซึ่งจะไม่ใช่สายรัวๆจะไม่ใช่แบบว่ามีบางคนที่ถ่ายใช้กล้องฟิล์มแล้วก็แบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่แต่ที่ชอบ
อืมอืม อืมอืม
point and shoot มากที่สุด
อืม
คือตั้งแต่ใช้มาเรียกว่า Olympus ตัวนั้นจะใช้ยากกว่านี้แล้วมันก็แบบใช่ใช่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันพกพายากกว่าอะไรเงี้ย
ทริปใช่ไหมทริป อ่า
แล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ต้องคิดมากชอบเห็นอะไรแล้วก็ถ่ายเลยตัวนี้ก็เลยชนะ
อืม ทริปค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะ
แล้วนี้ก็แบบซื้อใจไปเต็มๆเลยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบโหพอเราเห็นคุณภาพที่มันได้มันแบบ
อืม
ชอบชอบมาก
เนี่ยเดี๋ยวดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเมื่อกี้บอกจะเปลี่ยน
ใช่ไหม ไม่คืออยาก up ให้ up ลูกชาย
มันคนละทางกันพี่
คนละทาง
ว่าแบบซี่เหมาะกับอันนี้มากกว่า จริง
อยู่ด้วยกันนานๆนะลูก
อยู่ด้วยกันนานๆแล้วกัน
<laughs> พอได้คุยกับพี่ซันวันนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าก่อนหน้านี้ก็แอบแบบว่าแอบไปดูบ้าง
อยากเปลี่ยนใช่ไหม
อยากนอกใจลองไปหาคนอื่นอะไรแบบ
เคยลองยัง
Nikon ไม่เคยได้ลองแต่ได้จับพวกแบบ Nikon อะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็นแล้วก็อุ๊ยราคาก็สูงเนอะแต่ก็อย่าเลยเพราะรู้สึกว่าก็จะมีคนคอยช่วยเตือนสติว่าที่มีอยู่แล้วอ่ะคือแบบก็ดีอยู่แล้วเราจะเอาซ้ำอีกทำไมเอาที่มันยากกว่านี้ทำไม
ใช่ ใช่ เชื่อพี่เลยเพราะว่าพี่ลองมาเยอะพี่ลองมาหมดเพราะฉะนั้นแบบ
หนูยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเลยเนี่ย
พี่บอกได้เลยว่านี่แม่งดีโอเคเหมาะกับซี่แล้วขอบคุณน้องซี่มากนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่ซันเช่นกันค่ะนี่
นี่ค่ะ
เหมือนซี่ได้ความรู้ด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้เหมือนได้พูดในสิ่งที่เราเป็นห่วงแทนคนที่ดูอยู่ทางบ้านคนที่กำลังแบบว่า
หรอ อ๋อ อ๋อเป็นห่วงกล้อง
เป็นห่วงกล้องว่าจะซื้อดีไหมลงทุนดีไหมอะไรอย่างนี้
ก็ขอบคุณน้องซี่เดี๋ยววันหลังเจอกันอีกเขามีเอา
Olympus Trip 35
ยืมให้หมดเลย <laughs> โอเคก็ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>